มีอยู่วันหนึ่งไปฮ่องกงไป Singapore ผมก็ นั่งอยู่ในห้องผมก็นั่งทีวีแล้วก็ส่งแฟกซ์
สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการรวบรวมอาหารมื้อต่างๆ ตอนที่ผมเดินทางไปประเทศสิงคโปร์ มื้อแรกผมแวะที่สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับ สถานีบูกิส ตรงทางออก ซี พอเดินขึ้นไปจะเห็น ตลาดบูกิสอยู่ทางด้านขวามือนะครับ บูกิสเป็นตลาดขายพวกของใช้ของประดับแล้วก็ของที่ระลึกนะครับ คล้ายๆกับแถวแถว สำเพ็งหรือว่าแถวประตูน้ำที่บ้านเรานะครับ แล้วก็เดินลึกเข้าไปหน่อยก็จะเป็นพวกเครื่องประดับของที่ระลึกของฝาก อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ ผมแวะแลกเงินร้านนี้นะครับ ผมแลกไป สามพัน บาท ได้เงินสิงคโปร์มา หนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญ อัตราแลกเปลี่ยนประมาณ ยี่สิบหก บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ ซึ่งเป็นอัตราแลกที่ค่อนข้างจะเสียเปรียบ เพราะว่า ถ้าแลกมาจากสนามบินก็ตกประมาณ ยี่สิบสี่ บาท ผมเดินไปจนทะลุท้ายตลาดนะครับ ไปพบกับ ร้าน ร้านนี้ที่ประหลาดก็คือว่า เป็นร้านที่ขายทุเรียนเพียงอย่างเดียวนะครับ แล้วมีโต๊ะ ที่หน้าร้านมีโต๊ะให้นั่งทานด้วยนะครับ ร้านแบบนี้เยาวราชหรือว่าแถวที่กรุงเทพก็ไม่มีนะครับ มีแต่ก็เป็นรถแล้วก็แกะแล้วก็เอาไปทานที่บ้านนะครับ แต่ว่าที่ร้านนี้แปลกก็คือ นั่งทานที่ร้านกันเลย และไม่ขายอย่างอื่น ขายแค่ทุเรียนเพียงอย่างเดียวนะครับ ตรงด้านท้ายตลาดบูกิสนะครับ ถ้ามองไปด้านหน้าทางด้าน ซ้ายมือก็จะเจอกับเป็นศูนย์อาหารนะครับ อยู่ในอาคารชุดชื่อว่า Albert Center ผมลองเดินเข้าไปสะดุดตากับร้านนี้นะครับ คือเห็นมีคนเข้าคิวต่อแถวกันเยอะดี ปรากฏว่าเป็นร้านข้าวมันไก่นะครับ ซึ่งที่ว่าแปลกก็คือร้านเนี่ยเขาจะนำเอาโครงไก่ซึ่งตัดเอาเฉพาะส่วนหัวกับส่วนส่วนด้านหลังนะครับ มาแขวนโชว์ ราคาข้าวมันไก่ร้านนี้นะครับ อยู่ที่ สองเหรียญห้าสิบเซนต์นะครับ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณจานละหกสิบบาทนะครับ แต่ผมสั่งแบบเป็นไก่สับเป็นจานมา ซึ่งจานนี้เขาคิดอยู่ที่ สี่เหรียญ น้ำขวดนี้ราคาหนึ่งเหรียญนะครับ หรือประมาณ ยี่สิบห้า บาท ลักษณะของข้าวมันไก่สิงคโปร์นะครับ เป็นข้าวมันไก่สูตรที่เขาเรียกว่าไหหนานนะครับ บ้านเราเรียกว่าข้าวมันไก่ไหหลำ ซึ่งคล้ายๆกับไก่ตอนบ้านเรานะครับ แต่ว่าผมชอบที่ว่าเขาราดเหมือนกับน้ำซีอิ๊วอะไรสักอย่างเนี่ย ตรงนี้อร่อยมาก ส่วนน้ำซุปก็ไม่ได้แตกต่างจากบ้านเรา แต่ที่แปลกคือเขาจะให้น้ำจิ้มมาสองอย่าง น้ำจิ้มทั้งสองอย่างไม่มีเต้าเจี้ยวนะครับ ดูจากหลักฐานแล้วคงไม่ต้องบอกนะครับว่าอร่อยแค่ไหนนะครับ
攀石蛙。妈妈被罐头割过手，不敢开罐头，不是老公的错，这把用刀的错，也要六七八块，新加坡买不便宜。但是像这一把生锈的，到了楼。
หลังจากกินข้าวมันไก่จนอิ่มได้ที่แล้วนะครับ ผมก็แวะเดินเล่นแถวนั้น มาพบกับพี่คนนี้เขาขายที่เปิดกระป๋องสารพัดประโยชน์นะครับ แต่ก็ไม่กล้าซื้อเพราะว่ากลัวแล้วจะเปิดไม่ได้แบบที่เขาทำ มื้อต่อมานะครับก็มาแวะกันที่ย่าน Orchard Road นะครับ ผมพาเข้าไปในห้างชื่อว่า Lucky Plaza นะครับ ซึ่งเป็นห้างยอดนิยมที่คนไทยหรือคนต่างชาติชอบช้อปปิ้งซื้อของฝากของที่ระลึกกัน เป็นศูนย์อาหารนะครับที่อยู่ภายในห้างก็เหมือนกับบ้านเรานะครับ แต่ที่นี่เยอะมากๆเลย มีอาหารต่างชาติให้กิน ไม่ว่าจะเป็นอาหารอินโดอาหารมาเล แต่ว่าเมนูที่ผมจะกินนะเป็น มื้อแบบง่ายๆนะครับ ก็คือผมสั่งเป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะครับ ผมสั่งเป็นบะหมี่แห้งมานะครับ แต่ก็มีน้ำซุปให้มาด้วย สำหรับรสชาติของบะหมี่ชามนี้นะครับ ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าอร่อยประทับใจอะไรมากมาย ก็เป็นลักษณะ รสจืดๆเค็มๆมันๆนะครับ ธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ราคาบะหมี่ชามนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งร้อยกับ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็คือ ห้า เหรียญ
Doors are closing. Next station, Lavender. Lavender.
ด้านหลังผมนี้ ตึกอาคารหมายเลข แปดศูนย์เก้า มื้อต่อมานะครับ ผมพามาที่สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีลาเวนเดอร์ ซึ่งเมื่อออกจากสถานีนะครับ ก็จะมีอาคารที่เป็นอาคารพาณิชย์หมายเลข แปดศูนย์เก้า นะครับ ร้านนี้อยู่ชั้นล่าง ผมติดอกติดใจกับข้าวมันไก่สิงคโปร์ แล้วก็อยากจะทานอีกนะครับ ก่อนกลับ จานนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สาม เหรียญ ซึ่งก็คือ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ร้านนี้ก็ขายแปลกดีนะครับ คือเขาจะถามว่า จะเอาไข่ด้วยไหม ตอนแรกผมก็งงนะครับ คือลักษณะก็คือมีไข่ที่คล้ายๆกับไข่พะโล้นะครับ ให้ด้วย ถ้าเกิดเราต้องการ เขาก็จะเพิ่มไข่ ซึ่งก็แปลก ปกติไข่พะโล้เนี่ยเขาจะใส่ในข้าวขาหมูนะครับ แต่ที่นี่ไข่พะโล้ใส่ในข้าวมันไก่ รสชาตินั้นไม่ผิดหวังเลยนะครับ เนื้อไก่นุ่มแล้วก็ข้าวนั้นก็ชุ่มแล้วก็หอมด้วย กลิ่นพิเศษนะครับ ที่เป็นสูตรตำรับของข้าวมันไก่สิงคโปร์ สรุปนะครับ จากอาหารที่ไปกินมาทั้งหมดนะครับ ก็ประทับใจมากๆก็คือข้าวมันไก่สิงคโปร์ ปกติราคาอาหารทั่วไปนะครับ ก็แพงอยู่ประมาณสัก สอง เท่าครึ่งถึง สาม เท่าของอาหารไทยนะครับ แต่ว่าข้าวมันไก่เป็นอะไรที่นับว่าค่อนข้างถูก อย่างจานนี้นะครับ ก็คือแค่ สาม เหรียญ ก็คือ เจ็ดสิบห้า บาท แล้วแถมไข่ด้วย หนึ่ง ฟองนะครับ ก็ถือว่า ราคานั้นถูกทีเดียว ถ้าเทียบกับค่าครองชีพของสิงคโปร์นะครับ ยังอยู่กันภายในสถานีรถไฟฟ้าลาเวนเดอร์นะครับ ใกล้ๆกับสถานีก็มีเป็นร้านข้าวมันไก่อยู่ร้านหนึ่งชื่อว่า Chinese Chicken Rice นะครับ ผม ผมเลยถือโอกาสที่จะซื้อกลับบ้านไปฝากคนที่บ้านนะครับ เซตที่ผมซื้อก็เซตที่อยู่ในรูปนี้นะครับ ราคา แปด เหรียญก็คือ สองร้อย บาท ก็สามารถที่จะหิ้วขึ้นเครื่องได้ แต่ว่าน้ำซุปผมไม่ได้เอามา กลัวมีปัญหาตอนตอนเอาขึ้นเครื่อง แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมคลิก Subscribe ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ